สวัสดีครับ มาแนะนำเกมกด Bakudan Man นะครับ คลิปนี้เป็นของค่าย bandai electronics ตัวนี้ก็ออกช่วงปี 1981 นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,800 เยน เดี๋ยวเรามาลองสาธิตวิธีการเล่นกันดูนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนแนวไหนนะครับชวา Bakudan Man อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ ด้านในก็จะมีตัวซอง หรือว่าเป็นคล้ายๆกระเป๋าหนังนะ สมัยก่อนก็ฮิตกันอยู่นะครับ มีตัวสัญลักษณ์ ตัวละครน่ารักน่ารัก ก็จะมีสอนวิธีเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ถ่าน LR44 2 ก้อนนะครับ มีปุ่มเปิดปิดเสียง มีตั้งเวลา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เกมก็เลือกเกม 1 เกม 2 นะผมซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับ ก็ได้เห็นชัดๆ มีเกม 1 เกม 2 แล้วก็นาฬิกา เดี๋ยวผมดูตัวอย่างก่อนนะครับ ก็เรารับบทเป็นตัวละครที่อยู่ด้านล่างนะครับ คอยเก็บระเบิดเวลาเจ้าตัวผู้ร้ายปาระเบิดลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นตัวเกม 1 ดูนะครับโอ้เกมไวอยู่นะเนี่ยผู้ร้ายไวมากครับ ไม่ทัน เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออีกที <laughs> ตั้งหลักไม่ทันเลย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเกม 1 พอ ค่อนข้างยาก ไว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 เลยครับ เหมือนกับว่าเราถือกระป๋องน้ำเพื่อจะดับระเบิด โอ้ ไม่ทัน คือตัวผู้ร้ายเห็นไหมครับ อยู่ด้านบนตึก โอ้โห อ๋อ เกมมันต่อเนื่องเลยนะ ดูดิ ระเบิดต่อเนื่องเลยครับใช้สมาธินิดนึงนะครับ เกมของค่ายบันไดสมัยก่อนนี้ทางไทยก็ไม่ค่อยมีนำเข้ามาเท่าไหร่นะครับ เลยเด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอของค่ายบันไดส่วนใหญ่ก็เจอของ Nintendo นะครับ Game Watch ส่วนใหญ่ แต่บางเกมก็มีหลุดรอดมานะครับ อันนี้ก็ Bakudan Man โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ